ไผอยากลองโปรโมทโพสต์ คลิปนี้ต้องเบิ่งครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ขอให้ซอยกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ ให้เพจช่างบ้านนอกแหน่นะครับ สวัสดีครับ ครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่าน คลิปนี้นะครับ ช่างบ้านนอกก็นำสาระดีๆมีประโยชน์มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีครีเอเตอร์ของเฮาหลายๆท่านนะครับ ได้ทักเข้ามาถามถึงวิธีการในการที่อยากจะลองโปรโมทโพสต์ โปรโมทคลิปเบิ่งนะครับ ว่ามันเฮ็ดให้การมองเห็นเพิ่มขึ้น ยอดในการชมการเบิ่งนี่หลายขึ้นอีหลีคือเพิ่นว่าบ่นะครับ ก่อนอื่นเฮาต้องฮู้ก่อนนะครับว่าการโปรโมทคลิป การโปรโมทโพสต์ คือการที่เฮาจ้างทาง Facebook นี่แหละ โฆษณาโพสต์หรือคลิปให้เฮา ดังนั้นมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ พี่น้องที่ต้องการโปรโมทก็ต้องยอมรับในจุดนี้ได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ช่างบ้านนอกก็จะพาเฮาเนี่ยมาลองโปรโมทโพสต์เบิ่งนะครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ วิธีการ
วิธีการโปรโมทคลิป เริ่มจากเฮาต้องไปที่โพสต์ของเฮาก่อนนะครับ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ เลื่อนหาโพสต์ที่เฮาอยากจะโปรโมทนะครับ เมื่อเห็นโพสต์ที่อยากจะโปรโมทแล้วนะครับ ตรงนี้จะเห็นคำว่าโปรโมทโพสต์นะครับ ให้ท่านกดเข้าไปครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ช่องแรกจะเป็นภาพตัวอย่างที่เฮาจะโปรโมทนะครับ กดเข้าไปเบิ่งได้ นี่ครับ จะเป็นภาพตัวอย่างที่เฮาจะโปรโมทนะครับ หลังจากนั้นให้เฮากลับออกไปครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ เรื่อยๆ ตรงนี้ชิ้นงานโฆษณานี่ให้เปิดไว้นะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ปุ่มใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ส่งข้อความนี่ ให้มาตรงดินสอ ติ๊กเข้าไปครับ แตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้มาเลือกคำว่าไม่ใช้ปุ่มนะครับ แล้วก็ไปบันทึกครับ แล้วก็ให้เลื่อนขึ้นมาอีกนะครับ กลุ่มเป้าหมายนี่ เฮาสามารถแก้ไขได้เลยครับ ตรงนี้แก้ไขได้ว่าเฮาจะให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใดบ่ หรือว่าเข้าถึงเฉพาะผู้ติดตามบ่ หรือว่าเข้าถึงผู้ติดตามแล้วก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับ อันนี้ให้เลือกกำหนดกลุ่มเป้าหมายก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกผู้คนที่ติดตามโปรไฟล์ของคุณ หรือผู้คนที่คล้ายกับกลุ่มนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนขึ้นไปอีกครับ ตรงนี้ก็จะติ๊ก Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ สำหรับผู้มี Instagram บ่มี Instagram ก็เฉพาะ Facebook เลื่อนขึ้นมานะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ผลลัพธ์ต่อวันโดยประมาณนะครับ เขาจะบอกว่าการมีส่วนร่วมกับโพสต์นี่แต่ละมื้อนี่สิประมาณจักคนนะครับ แล้วก็จำนวนคนที่เข้าถึงแต่ละมื้อนี่ประมาณ อันนี้เขาประมาณ 1,500 คนถึง 4,400 คนที่จะเห็นโพสต์เรานะครับ ให้เรามาเบิ่งตรงนี้ครับ ยอดเงินที่เราจะจ่ายนี่สามารถปรับได้นะครับ เราปรับลดลงก็ได้นะครับ แต่ว่าพอเราปรับลดลงยอดผู้เข้าถึง จะลดลงตามนะครับ เราจะจ่าย 80 บาทก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผู้เข้าถึงก็ 405 คนถึง 1,200 นะครับ หรือว่า 150 บาท มีหมดทุกราคานะครับ เบิ่งไปได้ฮอด 1,600 พู้นก็ได้ ผู้เข้าถึง 23,000 พู้นนะครับ 1,600 อันนี้ก็คือ สามารถปรับตัวเลขลงได้นะครับ ตัวนี้ บัดนี้มาเบิ่งต่อไประยะเวลาในการโปรโมทของเรานะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้อีกนะครับ เห็นบ่ครับ เนี่ย เราก็ใส่บวกเข้าไปจัก 3 วัน 4 วันบ่ จั่งซี้นะครับ แต่ว่าการใส่ระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่าค่าการเข้าถึงจะลดลงนะครับ เนี่ย สมมุติว่าเราใส่ 3 วันจั่งซี้ก็เห็นบ่ครับ การเข้าถึง 2,000 2 วัน การเข้าถึงก็ 2,900 นะครับ ก็คือน้อยมื้อ คือน้อยมื้อ แต่ว่าจำนวนเงินส่ำนี้ ก็คนเข้าถึงก็สิส่ำนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถควบคุมได้ 5 มื้อจั่งซี้ นี่ครับ ก็สิเข้าถึงส่ำนี้นะครับ ตัวนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ว่าเราจะจ่ายเงินจักบาท จะมีระยะเวลาในการโปรโมทจักมื้อนะครับ แต่ว่ามันก็สิสัมพันธ์กันกับจำนวนคนเข้าถึงนะครับ ให้เลือกที่เราเห็นสมควรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาถึงจุดสำคัญคือวิธีการชำระเงินนะครับ วิธีการชำระเงินนี่จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพากดเข้าไปเบิ่งเพิ่มยอดเงินนะครับ กดเพิ่มยอดเงิน วิธีการชำระเงินจะมีทั้งแบบใช้บัตรเดบิตหรือเครดิตนะครับ แบบ QR code แบบ True Money นะครับ ที่ง่ายที่สุดนะครับ มีอยู่สองแบบ ก็คือแบบใช้บัตรเดบิตหรือว่าเครดิตนี่แหละครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งนะครับ กดถัดไปครับ ตรงนี้ก็ได้เขียนชื่อบัตรนะครับ ชื่อบัตรก็คืออยู่ในบัตร ATM เฮานั่นแหละ จะเห็นชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ มาถึงช่องที่ 2 นี่หมายเลขบัตรก็จะเห็นเลขบัตร 16 หลักนะครับ ที่อยู่บัตร ATM เดือนปีนี่ก็โชว์อยู่ในบัตรนั่นแหละครับ ในบัตร ATM แล้วก็ CVV นี่ก็คือเลขท้าย 3 ตัวที่อยู่ติดกับหม่องที่เราเซ็นชื่อนะครับ ของบัตรนะครับ คือรายละเอียดอยู่นี่ สี่ช่องนี่มาจากบัตร ATM หมดนะครับ หลังจากเรากรอกเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกนี่ครับ มันก็จะจบ เงินก็จะได้เติมเข้าไปนะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ TrueMoney นะครับ คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราสิจ่ายเงินเท่าใดนะครับ ก็ให้เราไปเติมเงินเข้าไปใน TrueMoney ไว้นะครับ เมื่อมากดตรง TrueMoney นะครับ มาแตะตรง TrueMoney ระบบการเติมเงินก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ เมื่อเรากดถัดไปนะครับ เมื่อเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะมียอดเงินขึ้นนะครับ ตรงเพิ่มยอดเงินนี่จะมียอดเงินขึ้น อันนี้ก็คือสิ้นสุดขั้นตอนในการเติมเงินนะครับ ต่อไปก็คือมากดโปรโมทโพสต์เลยนะครับ แล้วโพสต์ของเราก็จะออกสู่สาธารณะ ตามจำนวนวันที่เราได้ตั้งไว้ทีแรกนั่นแหละครับ จบแล้วครับ วิธีการโปรโมทโพสต์ครับ
หลังจากทราบวิธีการแล้ว ก็แล้วแต่นะครับ ว่าครีเอเตอร์ท่านใดจะโปรโมทบ่ หรือบ่อยากโปรโมทนะครับ เพราะว่าการโปรโมทโพสต์มันก็เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็เฮามาเฮ็ดคลิปนี่คือเฮาอยากได้เงินนั่นแหละครับ อันนี้เฮาต้องเสียเงินก่อน แต่ว่ามันก็เป็นการสร้างกระแสให้คนรู้จักเฮา ตัวตนเฮาในโลกออนไลน์ได้ช่องทางหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ช่างบ้านนอกก็นำสาระดีๆ มาให้กับพี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่ส่ำนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ